ข้อความจาก KaRa สวัสดี ฉันคือ KaRa และฉันรู้สึกยินดีที่ได้กลับมาในวันนี้และได้ แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับความคืบหน้าการเปลี่ยนผ่านสู่โลกใหม่ก่อนอื่นฉันจะเปิดเผยความจริงบางอย่างเกี่ยวกับต้นกำเนิดของฉัน ฉันเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่และกองบัญชาการแอชตาฉันทำหน้าที่เป็นทูตของดาวเพลเดียนและฉันรับผิดชอบสภาสูงแห่งโลกฉันไม่ใช่ชาวดาวเพลเดียนฉันมาจากอารยธรรมอียิปต์แห่งกาแล็กซี่คำว่าราในชื่อของฉัน KaRa เป็นภาษาอียิปต์ซึ่งแปลว่าดวงอาทิตย์เช่นเดียวกับราชินีอันราซึ่งก็มีคำว่าราอยู่ในชื่อของเธอซึ่งก็หมายถึงอียิปต์เช่นกัน ชาวอียิปต์ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่ ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถเป็นตัวแทนของอารยธรรมของตัวเองได้ หลังจากทำงานที่นั่นได้สักพักแอชตาก็เสนอโอกาสให้ฉันเป็นทูตสำหรับชาวดาวเพลเดียนซึ่งเขาก็ตกลงที่จะทำเช่นนั้นในข้อความใดๆที่ฉันบอกว่าฉันมาจากดาวเพลเดียนก็เป็นข้อความปลอมและมันไม่ได้มาจากฉันเพราะฉันมาจากอารยธรรมอียิปต์ในกาแล็กติกนอกจากนี้ชาวดาวเพลเดียนไม่ได้มาจากดาวเพลเดียนนี่เป็นข้อมูลเก่าและล้าสมัยแล้วสถานที่นี้ไม่มีอยู่จริงอีกต่อไปแล้วชาวดาวเพลเดียนได้ออกจากพื้นที่นั้นไปนานแล้วและย้ายไปยังระบบดาวอื่น ฉันมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงในกระบวนการยกระดับของดาวเคราะห์ ของคุณและฉันยังทำงานร่วมกับกองบัญชาการแอชตาด้วย ฉันจะนำเสนอความต่อเนื่องของการเปิดเผยความจริงต่อผู้อยู่อาศัยบนโลกแม่พลังงานอันทรงพลังมหาศาลกำลังมาจากจักรวาลที่ส่งมาโดยพระเจ้าเพื่อทำความสะอาดสิ่งที่เหลืออยู่ของผู้บูชาซาตานทั่วโลกเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วและจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนผ่านจากมิติที่3ไปเป็นมิติที่5ทุกหนทุกแห่งพลังงานเชิงลบทั้งหมดกำลังถูกขับออกมาสู่พื้นผิวและถูกเปิดเผยต่อมนุษยชาติ ในที่สุดศูนย์กลางของความมืดและผู้ที่บูชาพวกมัน ก็ถูกเปิดเผยต่อมนุษยชาติเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ฝึกฝนและบูชาความชั่วร้ายพวกเขาไม่สามารถซ่อนตัวได้อีกต่อไปและกำลังแสดงความน่าไหว้หลังหลอกและความเย่อหยิ่งต่อสาธารณชนตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของสิ่งนี้คือการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปี 2024 ที่กรุงปารีสซึ่งสร้างความตกตะลึงให้กับมนุษย์และแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลฝรั่งเศสไม่เคารพนักกีฬาที่ฝึกซ้อมมาอย่างหนักเป็นเวลา 4 ปีเพื่อที่จะสามารถเข้าร่วมงานนี้ได้พิธีเปิดงานเป็นการล้อเลียนชาวคริสเตียนหลายพันล้านคนโดยสิ้นเชิง อาหารค่ำมื้อสุดท้ายและศรัทธาของคริสเตียนถูกล้อเลียนต่อหน้าประชากรมนุษย์ทั้งหมดพวกเราซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิต แห่งแสงแห่งกาแล็กซี่คาดหวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเราไม่สนใจศาสนาเพราะพวกคนชั่วร้ายสร้างมันขึ้นมาเพื่อแบ่งแยกมนุษยชาติและต่อสู้กันเองเกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนาของพวกเขาและเพื่อปกปิดความจริงจากสังคมมนุษย์แม้ว่ากลุ่มคนด้านลบจะสร้างศาสนาขึ้นมาแต่พวกเขายังคงโจมตีและล้อเลียนทุกส่วนของศาสนาที่แสดงถึงความดีงามเช่นมื้ออาหารสุดท้ายที่พระเยซูทรงสละพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาเพื่อบาปของมนุษยชาติและแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความอ่อนน้อมถ่อมตนและการรับใช้ นั่นเป็นเหตุผลที่ผู้บูชาซาตานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปารีสล้อเลียนข้อความทางจิตวิญญาณของมื้อสุดท้ายเกี่ยวกับการรับใช้ผู้อื่นและความอ่อนน้อมถ่อมตนพวกเขามีแดรกควีนผู้ชายแต่งตัวเป็นผู้หญิงมีเคราและผู้หญิงอ้วนตัวใหญ่ตรงกลางเวทีซึ่งเป็นตัวแทนของพระเยซูและล้อเลียนอย่าลืมว่ากรุงปารีสเป็นศูนย์กลางของความมืดสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดไม่ซ่อนเจตนาที่แท้จริงของพวกเขาอีกต่อไปและแสดงใบหน้าที่แท้จริงของพวกเขาให้ทุกคนเห็นว่าพวกเขาเป็นใคร การเพิ่มขึ้นของจิตสำนึกส่วนรวมกำลังเปลี่ยนสมดุลระหว่างพลังงานเชิงลบและการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกการแทรกแซงของพระเจ้ากำลังดำเนินไปอย่างเต็มที่ในโลกของคุณวิญญาณแห่งความมืดแสดงสีที่แท้จริงของพวกเขาให้อารยธรรมมนุษย์ได้เห็นรวมถึงการขาดความเคารพต่อใครโดยสิ้นเชิงทุกสิ่งที่รับใช้ความชั่วร้ายกำลังเสื่อมถอยลงในขณะนี้หลังจากการเฉลิมฉลองของซาตานและการล้อเลียนมื้อสุดท้ายในโอลิมปิกพระเจ้าได้ดับไฟและทำให้ทั้งเมืองปารีสในฝรั่งเศสดับมืดลง มันแสดงให้เห็นว่าฝ่ายมืดสูญเสียการควบคุมเหนือดาวเคราะห์ของคุณการแทรกแซงของพระเจ้าได้เกิดขึ้นแล้วมีรูปภาพบนอินเทอร์เน็ตของคุณซึ่งแสดงให้เห็นส่วนหนึ่งของเมืองปารีสที่มืดสนิทโดยไม่มีแสงไฟยกเว้นว่ามีอาคารหนึ่งหลังที่มีไฟฟ้าสว่างมีเพียงโบสถ์คริสตจักรคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่แน่นอนว่ามันไม่ใช่แน่นอนพระเจ้ากำลังล้อเลียนความมืดในฝรั่งเศสและแสดงให้มนุษยชาติเห็นว่าไม่ว่าคุณจะถูกล้อมรอบด้วยความมืดมากเพียงใดแสงสว่างในจิตวิญญาณของคุณจะเอาชนะอุปสรรคใดๆที่ขวางทางคุณได้เสมอ แสงสว่างจะส่องประกายผ่านความมืดทั้งหมดเสมอมนุษย์เริ่มเบื่อหน่ายที่จะถูกสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายเหล่านี้หลอกล่อและดูถูกพวกเขาไม่สามารถเข้าใจการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณรอบตัวพวกเขาได้และพวกเขาถูกถอดหน้ากากต่อหน้าแสงสว่างสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดกำลังปฏิเสธโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงและสร้างกรรมเชิงลบให้กับตัวเองต่อไปโดยต่อต้านมนุษยชาติแม่พระธรณียังคงหมุนรอบตัวเองอย่างต่อเนื่องและเส้นเวลาก็เช่นกันซึ่งกำลังเปลี่ยนทิศทางเพื่อเปิดพอร์ทัลเพื่อนำมนุษย์ที่พร้อมจะก้าวไปสู่โลกใหม่มิติที่5โปรดอย่ากังวลมากเกินไปว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นเมื่อใดและอย่างไรปล่อยให้ตัวเองเดินตามเส้นทางแห่งการตรัสรู้ทางจิตวิญญาณหากคุณพร้อมที่จะทำสิ่งนี้คุณจะได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆในโลกมิติที่3ของคุณการเดินทางของคุณเป็นของคุณไม่มีใครบังคับให้คุณคิดแบบใหม่หรือก้าวกระโดดแห่งศรัทธาได้เว้นแต่คุณจะไปถึงขั้นตอนที่ชัดเจนของความก้าวหน้าของคุณอย่ากังวลและทำตามหัวใจของคุณในสิ่งที่สมเหตุสมผลสำหรับคุณและอย่ากังวลกับคนอื่น จดจ่อกับการรักษาความสงบของคุณและอยู่ในปัจจุบันเสมอและจดจ่อกับการเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณโดยการทำสมาธิเงียบๆทุกวันขอบคุณทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็กซี่โปรดรับความรักสูงสุดจากพวกเราทุกคน เดินตามเส้นทางแห่งจิตวิญญาณของคุณเอง KaRa ถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกส ทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็กซี่